สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่น 106 เมกะเฮิรตซ์ของเราสถานีครอบครัวข่าวนะคะกับรายการ 106 กูรูทอล์คค่ะ ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีช่วงบ่าย 2:30ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะ แล้วก็วันนี้สุดยอดกูรูของวงการเราก็เป็นกูรูด้านการท่องเที่ยวนะคะด้านการตลาดด้วยนะคะก็คือท่านนายกสมาคมการตลาดท่องเที่ยวไทยค่ะ คุณกิตติ พรศิวกิจนะคะสวัสดีค่ะพี่กิติคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ONUMAครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะคราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของตลาดอินเดียนะฮะก็ตื่นตาตื่นใจนะฮะเขาจะเอาเงินมาให้เรา แต่ในขณะเดียวกันนะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังติดตามนะเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในช่วงของสถานการณ์โควิดของเราตอนนี้นะนักท่องเที่ยวกลุ่มยุโรปก็มาแรง ฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะขอความรู้นะฮะจากพี่กิตติเพื่อให้คุณผู้ฟังผู้ประกอบการของเราเอาไปวางแผนการตลาดวางแผนธุรกิจได้ต่อนะฮะในส่วนของตลาดนักท่องเที่ยวยุโรปตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะพี่กิตติคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่ากลุ่มของยุโรปเนี่ยนะครับเป็นความหวังของเรานะครับตั้งแต่ช่วงเปิดประเทศใหม่ๆเลยนะครับตั้งแต่1กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับในช่วงของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาจากทางยุโรปนะครับในขณะที่ในฝั่งเอเชียนั้นยังไม่เข้ามานะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าในโซนยุโรปเนี่ยเวลา season นะครับหรือว่าฤดูกาลในการเที่ยวของเขาเนี่ยนะครับจะเน้น quarter ที่1นะครับกับ quarter ที่4นะ quarter สุดท้าย
อ๋อก็คือ
นะครับ
มกราถึงมีนาแล้วก็ตุลาถึงธันวาใช่ไหมคะคริสต์มาส
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วง low season ของกลุ่มยุโรปนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่กลุ่มที่เป็นอินเดียมาเลเซียเวียดนามลาวสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาเป็นหลักแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวยุโรปเองเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเขาเข้ามาเขาอยู่ยาวนะครับเขาอยู่ยาวกว่านักท่องเที่ยวชาวเอเชียนะครับอย่างน้อยเฉลี่ยก็ประมาณ10วันนะครับ
โอ้ค่ะค่ะนี่คือนักท่องเที่ยวยุโรปใช่ไหมคะเห็นบอกว่าของไทยเรามีไปโรดโชว์มาเมื่อตอนเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะการไปโรดโชว์ของเราเนี่ยนะมันช่วยยังไงบ้างคะกับเรื่องของการตลาดยุโรปในไทยอะค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของภาคการตลาดนะครับทางททท.เนี่ยก็นำทีมนะครับผู้ประกอบการท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยโอ้ไปรถโชว์มาเป็นซีรีส์ยาวๆเลยนะฮะตั้งแต่มิถุนายนนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเดือนหน้าเนี่ยก็ยังไปกันอยู่นะครับก็มีหลายมุมมองเลยนะครับอย่างเช่นไป
อือฮึ
ในกลุ่มของเนเธอร์แลนด์นะครับเบลเยียมฝรั่งเศสอะไรกลุ่มพวกนี้นะครับฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นประเทศ
ค่ะ
top 5 นะครับที่มาเที่ยวบ้านเรา
อือฮึ
นะครับปีนึงเนี่ยนะครับเขาก็มากันก่อนโควิด
ค่ะ
700,000 กว่าคน
อือฮึ
นะครับทำรายได้ 40,000 กว่าล้านนั่นคือปี 2562 ก่อนโควิดนะครับเพราะฝรั่งเศสเองก็เป็นประเทศที่มีประชากรใกล้เคียงกับเรานะ
ค่ะ
67 ล้านคน ทางเบลเยียมเองนะครับก็ประชากร 11 ล้านเนาะเขาก็มาเที่ยวเมืองไทยกันแสนกว่าคน ในมุมมองอีกมุมมองนึงคือเขาเรียกว่าต่อหัวต่อทริปเนี่ยนะครับในฝั่งของยุโรปเนี่ยตัวเลขดีมากนะครับก็
อือฮึ
ในปีนี้ที่เราได้ตัวเลขมาก็คือคนหนึ่งนะครับใช้เงินค่าใช้จ่ายตกเฉลี่ยแล้ว 70,000 ถึง 60,000 คน
ค่ะ เยอะนะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นททท.เนี่ยโหทำเป็นซีรีส์ยาวๆเลยครับพี่
ค่ะอ๋อ่
ตั้งแต ตัวที่ไปทางฮอลแลนด์กันมาเนาะแล้วก็จะมีทั้งฝั่งของเดนมาร์กสวีเดนนะครับในเดือนนี้นะครับช่วงนี้เลยสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้ก็เดินทางกันแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
22 ถึง 25 เนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปที่เดนมาร์กสวีเดนก็ไปเก็บกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นสแกนดิเนเวียนนะครับซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็จะไปทางยุโรปอีกทีก็งานใหญ่เลยครับที่ลอนดอน
อือฮึ
WTM นะครับในเดือน
ค่ะ
11 นะครับนี่เป็นงานใหญ่ประจำปีของคนท่องเที่ยวเลย
ค่ะถ้าจะว่าไปแล้วอะนะคะในส่วนของนักท่องเที่ยวยุโรปอะนะคะที่เขามี
ว่า
destination ที่เขาตัดสินใจมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเป็นเพราะจุดไหนกันคะพี่กิตติคะ
ครับเป้า หลักเลยนะครับที่ชาวยุโรปเที่ยวกันเนี่ยก็คือ จะเป็นในโซนของภาคใต้นะครับโซนที่เป็นทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของภูเก็ตกระบี่ เขาหลักนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆก็คือฝั่งสามเกาะนะครับสมุย
อือฮึ
พะงันเกาะเต่าครับ
ค่ะที่เขามานี่ก็คือทะเลเป็นหลักอย่างนั้นใช่ไหมคะเป็นภาคใต้ของเรา
ใช่ครับใช่ครับก็คือ
แล้วอย่างภาคเหนือหรือว่ากรุงเทพตรงนี้ เป็นที่สนใจมากน้อยแค่ไหนคะพี่กิตติคะ
ครับกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักนะครับกรุงเทพบวกพัทยา
อ๋อ
นะครับตอนนี้กรุงเทพบวกพัทยาก็ไปกรุงเทพด้วยไปพัทยาด้วยนะครับแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเชียงใหม่เชียงราย
อือฮึ
แม่ฮ่องสอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักหลายๆคนเนี่ยจะเป็นทริปแบบสามภาคเลยครับที่ผมมีการได้สำรวจเนี่ยก็คืออาจจะบินมาลงที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็มาลงอีกทีที่สุวรรณภูมิไปเที่ยวพัทยานะครับแล้วไปต่อเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าเขามาเที่ยวกันเนี่ยเฉลี่ยแล้ว10วันเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะอยู่โซนละประมาณสัก
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อืม
3-4 วันได้ นะครับ
ค่ะ โดยลักษณะอุปนิสัยของนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยเขาชอบเขาสนใจอะไรในเมืองไทยเราคะพี่กิติคะ
ครับตอนนี้เนี่ยเทรนด์ที่มาแรงมากๆนะครับก็คือเทรนด์ในเรื่องของการที่เขามาสัมผัสในเรื่องวัฒนธรรมนะครับบ้านเรานะครับเพราะว่ามีความแตกต่างกันมากแล้วในทางยุโรปเนี่ยเขาก็มีชีวิตอยู่แบบหนึ่งทะเลที่ไหนก็คล้ายๆกันนะครับเขามาอยู่ทะเลสัก
อืม
3-4 วันเนี่ยเขาเริ่มมองหาแล้วว่าเอ๊ะตอนนี้ที่โปรโมทว่ามีการท่องเที่ยวแบบชุมชน นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่างที่แม้กระทั่งที่กระบี่เกาะลันตาเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
ก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมากก็คือ
อือฮึ
ตื่นเช้ามาประมาณสักตี 5เนี่ยก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเป็นเรือพายนะครับที่เกาะลันตาอะไรต่างๆแล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองมากๆเลยซื้อสินค้าที่เป็นของชุมชนอะไรพวกเนี้ยเขาถือว่าเป็นที่
ค่ะ
ทั้งได้สัมผัสประสบการณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า
อือฮึ
neutral carbon นะครับก็คือ เป็นกิจกรรมในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและก็ชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่มาแรงนะครับ
อืมค่ะโดยนักท่องเที่ยวยุโรปที่มาเนี่ยนะคะเขามาในลักษณะเป็นกลุ่มเป้าหมาย ครอบครัวนะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะหนุ่มสาวเพราะว่าจำได้คราวที่แล้วนะคะคุณผู้ฟังที่พี่กิติบอกว่าถ้าคนอินเดียมาเนี่ยโอ้โฮมากัน Big Family มากันทีละเยอะๆยุโรปก็เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะถ้าเป็นกลุ่มเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป็น มากันไม่เกิน5-6คน นะครับจะเป็นครอบครัวจริงๆก็แล้วแต่
อ๋อ
generation ของเขานะครับถ้าเป็นเท่าที่
ค่ะ
มากันเยอะมากๆเนี่ยก็จะเป็น gen ตั้งแต่ยุค baby boomer เลยคุณตาคุณยายจูงมือกันมา2คนหรือ4คนมากัน2-3คู่นะครับแล้วก็
อ๋อ
มาใช้ชีวิตกันแบบโอ้โห15ถึง30วันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะๆ
ใช้อันนั้นก็จะมาเป็น อยู่ทางใต้นะครับอยู่ทางภูเก็ตสบายๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่เป็น generation ของคนทำงานนะครับอันนี้ก็จะอาจจะมากันไม่เกิน10คนเป็นกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับมาเหมือนกับกึ่งๆมา
อืม ค่ะ
สัมผัสประสบการณ์แล้วก็มาปาร์ตี้ด้วย
อ๋อ
นะครับ
Full Moon Party
ก็คือกลุ่มคนรุ่นใหม่เลยนะครับคนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็จะมาประสบการณ์แบบแนวแนว adventure นิดนึงนะครับ
อือฮึ
ผสมรักโลก <laughs> ต้องบอกรักโลกนะพูดผิด
ค่ะๆ
รักโลกนะฮะก็มาเป็นท่องเที่ยวเชิงความรับผิดชอบหรือว่าเป็น volunteer มาช่วย
อ๋อ
ชนอะไรเงี้ยครับ
เก็บขยะอะไรอย่างงั้นในทะเลด้วยอย่างงั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะถามพี่กิติหน่อยนะคะเวลาที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่เขามากันเนี่ยค่ะเรื่องของการใช้จ่ายของเขาส่วนมากเขาใช้จ่ายไปกับอะไรในบ้านเราคะพวกเราผู้ประกอบการจะได้หาของที่เขาต้องการใช้จ่ายมาเตรียมไว้ให้อะค่ะ
ครับก็ขึ้นกับ generation เหมือนกันนะครับถ้าเราแบ่งนักเที่ยวยุโรปเนี่ยเราแบ่งเป็น4
อือฮึ
generation
ค่ะ
นะครับก็บอกว่า Gen Z นะ Gen Millennial ก็คือประมาณ Gen X นะGen Y เนาะแล้วก็ Gen X แล้วก็ Baby Boomer เนี่ย
อือฮึ
นะครับการใช้เงินไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเรามองกลุ่มของ Baby Boom นะกลุ่มของ Baby Boom เนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้เงินกับสถานที่พักแรมโรงแรมมากที่สุดนะครับ
เอาให้สบายเอาให้หรูหราเลยนะคะเพราะว่าแก่แล้วนะคะขอสบายหน่อยอืม
ช้อปปิ้งน้อยที่สุดนะไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเท่าไหร่
คือซื้อมาเยอะแล้วชีวิตนี้
นะครับ
<laughs> หรือเปล่าไม่ทราบนะ
ก็แบบเน้นโรงแรมกับอาหารครับพี่นะเน้นโรงแรมกับอาหารนะครับแต่ถ้ากลุ่ม
อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเป็นช่วงวัยอื่นของนักท่องเที่ยวชาวยุโรปล่ะคะ
ครับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือถ้าเป็นไล่ลงมาเนี่ยเป็น Gen X นะครับ
อือฮึ
Gen X เนี่ยเริ่มจะมีเรื่องของการเดินทางมากขึ้นคือเขาเริ่มเดินทางได้อาจจะไปนั่งแบบ sightseeing นะครับไปทำอะไรมากขึ้นนะครับทำกิจกรรมด้านอาหารก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับส่วนกลุ่มเป็น
ค่ะ
Gen Z กับ Gen Millennial เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับก็ จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ adventure มากขึ้นนะครับเช่นอาจจะแบบไปเดินป่าไปดำน้ำไปอะไรที่เหมือนเป็น outdoor มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
คน2 gen เนี้ยให้ความสนใจรวมถึงนะครับเขาก็จะหาชุมชนบางที่เนี่ยเขามีเวลาหลายวันก็อาจจะไปช่วยสอนภาษาอังกฤษนี่ก็มีนะครับสอนภาษาหรือว่าไปช่วยพัฒนาชุมชนก็จะมีคนกลุ่มนี้ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
volunteerism
ค่ะค่ะ
ก็เป็นที่มาแรงมากๆครับ
พี่กิติคะอย่างนักท่องเที่ยวชาวยุโรปที่เข้ามาเมืองไทยเวลาเขาช้อปปิ้งซื้อของฝากกลับบ้านเขาเขานิยมซื้ออะไรคะ
ครับ ทางยุโรปเนี่ยเขามองว่าสิ่งที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์ ที่เป็น handmade เนี่ยนะครับมีคุณค่าสำหรับเขานะครับพวกขึ้นกับแต่ละภาคเลยครับว่าเราถนัดเรื่องอะไรไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยนะครับหรืออย่างทางเหนือแบบซื้อร่มไปเป็นของที่ระลึกซื้อเครื่องจักสานนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับคือเป็นสิ่งที่ผลิตโดยชุมชนนะครับอย่างช้างแกะสลักไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นไม้แกะสลักนะครับต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่นิยมมากๆสำหรับชาวยุโรปจะต่างกับเอเชียคนเอเชียจะชอบอะไรที่
ค่ะ ค่ะ อืม
พวกแบบผลไม้อบแห้งด้วยใช่ไหม <laughs> ผลไม้อบแห้งเครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ของกินของกินอืม
อะไรพวกนี้ของกินจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับของเขาจะเป็นของที่ระลึกแล้วก็ของใช้เป็นหลัก
ค่ะแล้วสิ่งที่เป็นข้อควรระวังของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเราอะนะคะในการดูแลนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยมีจุดไหนบ้างคะที่พี่กิติอยากให้ข้อสังเกตไว้อะค่ะ
ครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เป็นข้อแนะนำเลยแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัย
อา
นะครับคนชาวยุโรปเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยทั้งในเรื่องของ
อ๋อ
สุขอนามัยนะครับเราก็บอกว่าตอนนี้เรามีมาตรฐานชาแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าให้ตกมาตรฐานไปนะครับมาตรฐานที่เราตั้งไว้ดีอยู่แล้วเนี่ยขอให้
ค่ะ
keep standard เอาไว้นะครับเพราะว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับเรื่อง
เอ๊ะพี่ ค่ะขออนุญาตนะคะพี่กิติมีบางครั้งเราสังเกตว่าที่ยุโรปเองเขาก็ไม่ได้กลัวเรื่องของโควิดหน้ากงหน้ากากเขาก็ไม่ใส่กัน แล้วพอมาถึงเมืองไทยเราบางคนบอกเราอะปลอดภัยยิ่งกว่าเขาอีกเพราะคนไทยใส่หน้ากากกันเยอะมากตรงนี้เขามั่นใจเรามากไหมหรือว่าอันนี้ไม่ใช่จุดที่จะเป็นความน่าสนใจสำหรับชาวยุโรปเลยไม่ว่าคุณจะโควิดมากโควิดน้อยใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากเนี่ยค่ะ
ครับมาถึงส่วนใหญ่เขาไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะครับก็ขอให้มีครับแบบตัวนี้มีมาตรฐานแล้ว
อืม ค่ะ
มาตรฐานความปลอดภัยเรื่องสุขอนามัยเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
หลักๆก็กลัวเรื่องความสะอาด hygiene ใน
อ๋อท้องเสียอะไรงั้นเหรอคะ
ยุโรป ใช่ใช่คนยุโรปจะเวลามาเมืองไทยจะชอบถามว่าเอ๊ะ you กล้าทานอาหาร street food ไหมนะครับเพราะว่าเพื่อนเขามาทีไรต้องท้องเสียทุกที
อา
ทุกแบบสมมติมาห้าคนเนี่ยจะแพ้สักหนึ่งคนท้องเสียสักหนึ่งคนอะไรเงี้ยนะครับ
<chuckles>
Food Safety เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เรื่องของการที่อย่างบางกลุ่มเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมมาเที่ยวเมืองไทยคือกลุ่มเรียกว่าเป็น
อืม
Solo Traveler ครับนักท่องเที่ยวที่เดินทางคนเดียว นะครับแล้วกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้หญิงซะเยอะด้วยผู้หญิงอายุประมาณ40
อ๋อ
up เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุด นะครับที่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
Solo Traveler เพราะฉะนั้นในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ เราจำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญมากๆในเรื่องนี้ครับ
อืมค่ะคราวนี้ในแง่ของการตลาดนะคะถ้าหากว่าเราจะทำการตลาดโดยการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวยุโรปมาเที่ยวเมืองไทยมาพักรีสอร์ทของเราเข้ามาเยือนแหล่งท่องเที่ยวชุมชนของเราหรือแม้แต่ ตัวไม่มาออร์เดอร์สิ่งของก็ได้อะ ออร์เดอร์สิ่งของจากประเทศไทยเราไปเนี่ย ควรจะทำการตลาดแบบไหนกับตลาดท่องเที่ยวยุโรปครับพี่กิติ
ครับต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของ Keyword Marketing นะครับ Keyword คืออะไรเราจำเป็นที่จะต้องกำหนดตัวเองว่าสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมหรือบริษัทนำเที่ยวของเราเนี่ยเน้นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็จับ
อือฮึ
keyword ตรงนั้นนะครับมาขายนะครับสร้าง value proposition แล้วก็เวลาเราทำเขียนแคปชั่นนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็ทั้งในเรื่องของ Metaverse เนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเริ่มก็คือว่าเราทำกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับจับกลุ่มชาติอะไรวัยอะไรความสนใจเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เขียนเป็นแคปชั่นสวยๆสั้นๆนะครับให้มี
ค่ะ
keyword นั้นนะครับเวลาเราโพสต์ลงไปในโซเชียลนะครับก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับตอนนี้ถามว่าเทรนด์นิยมอะไรนิยมอันดับที่1ก็คือเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับในขณะเดียวกันต้องมีเวอร์ชันวิดีโอยาวๆด้วยนะวิดีโอสั้นๆเหมือนเป็น teaser ให้เขาสนใจถ้าเขาสนใจเสร็จปุ๊บทำวิดีโอยาวๆพร้อมมี call to action ก็คือว่าถ้าสนใจจะจองจะถามนะหาข้อมูลเพิ่มเติมจะต้องคลิกไปที่ใด <laughs> ที่ใดนะครับคลิกไปที่ใดเสร็จนะครับตอนนี้ที่ผมบอกว่าเป็น Metaverse เนี่ยยังไม่ต้องถึงขั้นว่ามาไปแบบเที่ยวทิปแบบ Metaverse เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำ วิดีโอแบบ360องศา
อือฮึ
นะครับปัจจุบันมีเครื่องมือมากมายเลยที่ช่วยเราทั้งถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ360องศาได้นะครับก็สามารถที่จะทำแล้วก็โพสต์ลงไปใน YouTube ได้นะครับให้เขาสัมผัสประสบการณ์หรือโพสต์ลงไปในเว็บไซต์ได้นะครับรวมถึงตอนนี้นะครับใน
ค่ะ อือฮึ
online travel agent หลายๆยี่ห้อนะครับก็อนุญาตให้สามารถโพสต์วิดีโอเป็นภาพสามรูปหรือวิดีโอนะครับเป็นแบบสามไปหมุนมาได้เช่นกันครับ
ค่ะ นี่ก็คือวิธีการทำการตลาดอะนะถ้าเกิดในลักษณะการตลาดอย่างนี้มีบางคนถามว่าไปจ้างบริษัทให้เขาทำให้ควรไหมคะพี่กิติ
ครับผมก็จริงๆมี ได้ทั้งสองแบบครับอยากให้แนะนำไปลองเรียนดูก่อนนะครับถ้าเราเรียนปุ๊บเนี่ยหลายๆอย่างมันมีเครื่องมือที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับแบบทำเองแบบสั้นๆง่ายๆแบบเป็นแบบเรียวๆนะครับดิบๆเลยนะครับก็ได้รับความนิยมในช่วงนี้มากๆเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็นวิดีโอยาวเนี่ยผมแนะนำให้จ้างทำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหมายว่าอะไรไอ้สั้นๆเนี่ยเราทำกันเองแบบเอาประสบการณ์แบบ
อืม อ๋อ ค่ะ
real time เลยนะครับมีอะไร
อือฮึอือฮึ
ดีๆน่าสนใจเอาสร้างปุ๊บโพสเลยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะยาวๆแบบ3นาทีเงี้ยอาจจะจ้างเขาทำให้เป็นมืออาชีพแล้วก็พวกนี้มันสามารถส่งต่อได้เร็วๆแล้วก็เวลาเราโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยเวลา
อือฮึ
search ถ้าเราวาง keyword ดีๆนะครับ
ค่ะ
อุปกรณ์เขาเรียกว่าเครื่องมือต่างๆเหล่านี้สื่อต่างๆเนี้ยเขาจะช่วยเราขายตลอดเวลา
ยกตัวอย่างได้ไหมครับพี่กิติว่า
นะครับเรา
keyword ดีๆเจ๋งๆ keyword ไหนที่แบบโอ้โฮรับรองเดี๋ยวคนตามมาดูตึมอืม
จริงๆนะเอาเรียนตามตรงแค่คำว่าแบบ
ค่ะ
green tourism carbon
Green Tourism
คำว่ามีใส่คำว่า green ใส่คำว่า carbon นะครับใส่
อ๋อ
คำว่า pride อย่างเงี้ยนะกลุ่ม LGBTQ เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รักประเทศไทยมากๆ
อา
ใส่คำว่า pride IDE นะครับใส่คำว่า
ค่ะ
LGBT ใส่คำว่า inclusive
นี่
นะครับหรือใส่คำว่า responsible นะครับมี keyword หลายๆอย่างหรือ health หรือแม้กระทั่ง
อ๋อ
fertility คือหลายๆคนเนี่ยก็จะมีจุดขายที่ ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าแหล่งท่องเที่ยวเราเหมาะสมกับกลุ่มใดนะครับใส่คำว่า wellness อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
อือฮึๆ
wellness จริงๆแล้วมันสามารถที่จะไม่ใช่เฉพาะสปาอาหารก็เป็น
ค่ะ
wellness ได้นะครับกีฬาก็เป็น
อา
wellness ได้
อะฮะค่ะอย่างคำว่า
นะครับ
Soft Power นี่ยุโรปเขาสนใจเขาชอบไหมคะมีมวยไทยอย่างเงี้ยต้มยำกุ้งยังใช้ได้อยู่ไหมคะหรือว่าเฉพาะไปอืม
ใช้ได้ครับจริง คำว่า soft power ไม่ต้องใส่เข้าไปแต่เรารู้ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยคือ soft power นะครับจากการสำรวจของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยอันดับหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของอาหารไทย
อา ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่เราไม่ต้องใส่คำว่า gastronomy tourism อะไรไม่ต้องใส่ <laughs> ใส่แบบไทยฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่ต้มยำกุ้งใส่อาหารหลักๆที่เราถนัดนะครับเช่นอย่างผัดไทยเนี่ยนะครับฝรั่งก็จะมีหลายคนบอกว่าถ้าจะไปทานผัดไทยต้องไปทานที่นี่
ค่ะ อ๋อ
ถ้าจะใส่ต้มยำกุ้งต้องไปทานที่นี่อะไรเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการแนะนำกันมาบอกต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ โอ้นี่เป็นเทคนิคหนึ่งอะนะที่จะช่วยในเรื่องการเสริมการตลาดออนไลน์แล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณให้กับผู้ประกอบการด้วยนะยังไงก็ตามอะนะเรายังมีหวังอะนะว่าจากสิงหาคมไปจนถึงธันวาคมอะนะฮะโอกาสที่จะดึงรายได้เข้าประเทศไทยจากนักท่องเที่ยวยุโรปอะนะฮะพี่กิติคิดว่าเรามีโอกาสสักกี่มากน้อยกันคะ
โอ้ต้องบอกว่าโอกาสตอนนี้เยอะมากครับผมมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ในอุตสาหกรรมการบินหลายท่านก็บอกว่าฟังทางฝั่งภาคยุโรปเนี่ยหลายคนก็จองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะจองมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะทำเงินพอสมควรเลยนะครับถ้าเรามองเปรียบเทียบกันดูตัวเลขเนี่ยนะครับว่าในปี
อืม
2562 นะครับในยุคเรียกว่าเป็นยุคก่อนโควิดเนาะยุคก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวยุโรปนะครับทั้งหมดเนี่ยมากัน 8,200,000 คน
อือฮึ
นะครับในปี 2562 นะครับทำเงินรายได้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 500,000 ล้าน
ค่ะ
500,000 ล้านหมายความว่า 25% ของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเป็นชาวยุโรปนะครับแต่ทีนี้ถามว่าปีนี้นะครับทางททท.เนี่ยนะครับได้ตั้งเป้าว่า
อะฮะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 ล้านคนนะครับ 2.5 ล้านคนแล้วก็ทำรายได้
อือฮึ
200,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
200,000 ล้านบาทแต่ว่าสภาท่องเที่ยวเนี่ยเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกินเป้าตัวนี้ได้นะครับก็คือ
อือฮึ
จะอยู่ที่นักท่องเที่ยวประมาณ3ล้านคนนะครับที่เป็นฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็รายได้เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 250,000 ล้านบาทนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปกองอยู่ในช่วงของ
โอ้โฮ
quarter สุดท้ายช่วงปลายปีครับ
ปลายปี เพราะว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเขานิยมไปเที่ยวอะนะคะท้ายสุดตรงนี้อะนะคะอยากจะให้พี่กิตติได้ฝากนะคะกับท่านผู้ฟังนะอาจจะเป็นในส่วนผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวก็ดีหรือแม้แต่เป็นภาคส่วนอื่นๆนะแต่ก็ต้องเตรียมตัวนะคะนักท่องเที่ยวมาบ้านเราเราก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันกับเขาแน่นอนพี่กิตติอยากจะฝากอย่างไรบ้างคะ
เรื่องสุดท้ายที่ต้องฝากนะครับก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับก็คือเทรนด์ของคำว่า
ค่ะ
remote worker นะ remote worker ก็คือคนที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับหรือที่เรานิยมเรียกว่ากลุ่ม digital nomad นะครับแต่ digital nomad เนี่ยเวลาเราพูดเราจะคิดถึงคนที่เป็นสายดิจิตอลเนาะสายโปรแกรมเมอร์สายต่างๆจริงๆไม่ใช่พวกเราเนี่ยก็เป็นนะครับพวกเราเองเนี่ยเราสามารถจะทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกแล้วตอนนี้
ไอทีอืม อาใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราถือว่าเป็น digital nomad สามารถซูมกันได้เข้าประชุมใช่ไหมครับสามารถทำงานที่ไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากก็คือว่าเทรนด์หลังโควิดเนี่ยนะครับ2ปีที่ผ่านมาทำให้กระแสเรื่อง
ค่ะ
remote worker นั้นกลายเป็นกระแสหลักไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโรงแรมนะครับแม้กระทั่งหรือร้านอาหารหรือร้านกาแฟเนี่ยให้รองรับเรื่องของ remote worker ได้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วเราก็เป็นอีกหนึ่ง keyword นะครับที่สามารถใส่เข้าไปในสื่อของเราว่าเราต้อนรับ remote worker ต้อนรับ digital nomad นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับแสงนะครับสถานที่มุมต่างๆที่ทำให้เขาสามารถมาอาจจะทำประชุมย่อยๆอะไรเงี้ยนะเราบอกว่า
อืม ทำงานได้อืม
ก็มาประชุมได้เป็นห้องเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นจะเป็นการตอบโจทย์นะครับกับนักท่องเที่ยวที่ในภาครัฐเองก็กำลังที่จะโปรโมทนะครับนโยบายนะช่วยในเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวีซ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษี
อ๋อ
กับกลุ่ม Remote Working ตรงนี้ครับก็เป็นเทรนด์ที่ฝากเรื่องนี้ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าผนึกกำลังช่วยกันเต็มที่นะครับภาครัฐก็พยายามหานโยบายหามาตรการที่จะอำนวยความสะดวกพวกเราในส่วนของภาคเอกชนนะก็พยายามพัฒนาตัวเองนะให้เตรียมพร้อมรองรับนะเพราะว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยนะพี่น้องคนไทยเราจะได้อยู่กันสบายขึ้นนะอยู่ดีกินดีกันมากขึ้นนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่กิตติ พรศิวกิจนะคะนายกสมาคมการตลาดท่องเที่ยวไทยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ